อวกาศ แหมต้องบอกว่าทำให้หลาย ๆ ท่านนะคะนึกย้อนวัยถึงสมัยก่อนเลย คุณโอบะยังแข็งแรงมาก ๆ นะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังเป็นนักแสดงอยู่ด้วย ติดตามผลงานกันได้นะคะท่านไหนที่เป็นแฟนมาตั้งแต่สมัยเด็ก ๆ นะคะ ตอนนี้ยังมีผลงานอยู่รวมทั้งจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ตามที่ได้บอกไว้แล้วในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเองค่ะ Thank you very much ขอบคุณค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอีก
ไม่ทราบว่าที่บ้านเราตอนนี้
มีท่านไหนได้ชมบ้างแล้วหรือยังคะ
ไทยว่ามาดามาดาです
สำหรับภาค2คิดว่าอาจจะยัง
ไทยว่ามาดามาดา入ってない
ムエタイ
2代目ですねเขาบอก
を日本でやってる
มีนะคะเดี๋ยวคงจะเข้ามาแล้วนะคะ
石垣優馬っていう俳優さんなんですよ。
ค่ะเป็นชื่อ อิชิซากินะคะ ยูมะนะคะก็รอติดตามชมนะคะ
竹を割ったような男で、
ทาเกโอ มีอยู่คนหนึ่งเล่นเป็น นักแสดงไทยเป็นคนไทยด้วยนะคะ
初めて会った時に、あ、もうこいつで2代目バッチリって思った僕がね、それぐらい素敵なやつなので
เขาบอกว่า
よろしく。
สนุกนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วย
คิดว่าในช่วงนี้นะคะ คุณเคนจิ
かっこいいなポーズ、かっこいいなアクションを見せてほしいです。
あ、ポーズですか？
はい。それぞれの映画の中で。
バトルフィーバーとデンジマンは僕が考えた
อันนี้
名乗りのポーズなんですけどね。
ค่ะ Battle Fever J นะคะแล้วก็มนุษย์ไฟฟ้าใช่ไหมคะมนุษย์ไฟฟ้านะคะอันนี้เป็นท่าที่เขาคิดขึ้นมาเองสำหรับหนังสองเรื่องนี้นะคะ
ギャバンは僕とアクション監督で考えました。
แต่สำหรับเกียร์บันแล้วนะคะเป็นความคิดร่วมกันระหว่างทีมงานกับตัวเขานั่นเอง
それ見てみたいんですか？
อยากต้องการชมใช่ไหมคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ね。
เป็นคำพากย์ในการ์ตูนนะคะไม่ทราบว่าจะแปลได้ถึงใจบรรดาคอการ์ตูนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเขาจะทำหน้านะคะเหมือนกับใส่หน้ากากนั่นเอง อันนี้คือลักษณะของคำว่าเฮียวนะคะ ท่าเดินท่า คนที่อยู่รอบๆข้างนี่จะสูงมากนะคะ เขาก็จะบินเตี้ยๆต่ำๆ นะคะเขาก็ต้องกางแขนกางขา 今次はมนุษย์ไฟฟ้านะคะ วอลเลย์บอล เหล่าบรรดาแฟนการ์ตูนรู้ใช่ไหมคะ รู้นะ みんな内容詳しいですので大丈夫です。はいนะคะเขาจะแสดง ภาพนะคะตอนนั้นให้ชม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อันนี้คือเกียร์บันนะคะคือท่าที่เขาคิดขึ้นมาเองนะคะคือท่านี้เท่านั้น ค่ะเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากนี้จะเป็นทีมงานที่ร่วมคิดนะคะด้วยกัน แล้วก็ท่านะคะ
入りますが、おばさんが芸能界に入る前にどんなことをされていましたんでしょうか。
芸能界入る前は高校生でした。
ก็ก่อนที่จะเข้าวงการนะครับ เป็นนักเรียนม.ปลายนะครับผม
それで、まあ、僕の今のボスが、募集してたので、あ、もう学校辞めていこうって。
ก็ ท่าน เป็นที่คนที่เป็นหัวหน้าของทางคุณ โอบะในตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นคนที่ชักชวนเข้าวงการให้มาสมัครนะครับผม
それで、その四国松山っていうところから東京まで、約600キロぐらい都会に行きました。
ก็เขาก็เลยเดินทางนะครับจากมัตสึยาม่านะครับซึ่งห่างจากทางโตเกียวถึงประมาณ600กิโลเมตรนะครับผมเดินทาง ไปที่เมืองหลวงนะครับ
でね、毎日毎日アクション漬けで、今まで43年やってきました。
ก็ตั้งแต่นั้นมานะครับก็คือ แสดงหนังแอคชั่นมาตลอด ร่วม30กว่าปีแล้วนะครับผม
ค่ะผลงานที่สร้างชื่อเสียงนะคะพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
一番有名と感動されているそのドラマとかシリーズとか一番なのは何でしょうか。
そうですね、全部思い出が、まあいろいろあるんですけどね、こうやって30年経っても、皆さんが愛してくれてる、やはりギャバンですかね。
ก็ เขาบอกว่าที่จากประสบการณ์ที่ทำมาตลอดนะครับเป็นหนังแอคชั่นหรืออะไรพวกนี้มาตลอดนะครับ ก็จะมีประสบการณ์แล้วก็ความหลังกับหลาย ๆ เรื่องนะครับ แต่ว่าเรื่องที่ ประทับใจมากที่สุดแน่นอนครับ ต้องเป็น เรื่องที่เป็นขวัญใจของทุกท่านอยู่แล้วนะครับก็คือ ตำรวจอวกาศเกียบันนั่นเองครับผม
ค่ะ คิดว่าทำไมเรื่องนี้นะคะ ถึงทำให้คนทั่วไปชื่นชอบ แล้วก็โด่งดังอย่างมากคะ
皆さんが憧れるゲバンの特徴は何でしょうか？はい。
おそらく、やっぱり強くて優しい、正義の味方っていうことじゃないかなと思いますけど。
ก็เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่ ตำรวจอวกาศเกบันเนี่ยครับเป็น มีบุคลิกที่ แข็งแรงแต่ว่าเป็นคน เข้มแข็งแต่ว่าอ่อนโยน ด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายธรรม